เราอยู่กันที่ INDONESIA สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเที่ยว เมือง INDONESIA กันนะคะ
ไปทำไมคะวันนี้
ใช่คือเรากำลังจะไปในโซนของจาการ์ตาเนาะพี่บูมคะ
ไปทำไมคะวันนี้ เอ๊ะ
ผู้ร่วมทริปของเรานะคะ เออพี่บูมกำลังจะพาเราไปเที่ยวนะทุกคน <laughs> นะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่ช่วงเช้าก่อน final นะพี่บูมเนาะ
ใช่
เราก็มีเวลาสักจิ๊ดสักหน่อยนะคะ เราก็ได้ออกไปเที่ยวกันนะคะ เราใช้การเดินทางก็คือเป็นแท็กซี่ของที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นการกดมิเตอร์ปกติทั่วไปเลยเนาะ เราเราไม่ได้เรียก Grab นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เราเพิ่งลงจากรถแท็กซี่นะ น่าจะเป็นอารมณ์เหมือนคล้ายๆอนุสาวรีย์นะคะทุกคน นี่โหสวยจังเลย อันนั้นคือโบสถ์นะคะ โบสถ์ที่เราถ่ายรูปกันแชะ เนื่องจากว่าเราต้องมาเมืองอินโดเนาะ ทูนหัวก็ทำการบ้านนะคะ แต่งตัวแบบเรียบร้อยเวอร์ ไม่ว่าคุณจะไปไหนก็ตามนะคะ คุณก็ต้องให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติเมืองเขาด้วย เข้าเมืองตาหลิ่วแล้วก็ต้องหลิ่วตาตาม สวยไหม สวยเนาะ สวยมาก นี่เขาก็ให้เราถอดรองเท้านะทุกคน นี่เราต้องถือรองเท้าอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้ใส่รองเท้าเข้าไปนะคะ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะเขาก็จะให้เราแบบว่าใส่คลุมหัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนด้วยนะคะ เขามีไกด์พาเราเดินด้วยทุกคน เก๋มาก Can I take a video with you? Uh, you what what's your name?
Uh, Nurul?
No, Noble?
Nurul.
Noro.
Iya.
Yes, thank you.
Ya.
เขาถามว่าเราเป็นคนไทยใช่ไหมเฮ้ยดีใจอ่ะ ไปประเทศไหนเขาก็ไม่เคยบอกว่าเราเป็นคนไทยเลยนะ เราก็กำลังจะกลับไปที่โรงแรมกันนะคะ เพื่อให้ไปทันบ่ายโมงนะคะ เพราะว่ารถที่เรากำลังจะไป Miss Grand International นะคะ รอบ final เนี่ยจะออกตอนบ่ายโมงเนาะ ขากลับเราก็เลือกโดยสารโดยใช้ Grab นั่นเองค่ะ ก็สะดวกสบายมากๆเลย กลับมาถึงโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วจะบอกว่า ขอบคุณทีมงานนะคะ พี อาร์ พี่เต้ยนะคะ คือดูแลเราดีมาก น่ารักมากนะคะและทีมงาน Miss Grand Thailand เนาะ
ใช่
ที่ดูแลเราที่ให้เรามาเออแล้วก็ขอบคุณบอสด้วยนะคะที่
เอ
ให้เรามางาน Miss Grand International นะคะ โอ้ยตื่นเต้นเนาะพี่บูมวันนี้ final แล้ว
ได้
ใครมอง
วิ่งฟ้า
อิงฟ้า <laughs> บอกว่าเราใช้เงินกันน้อยมากนะ นี่คือเป็นแบบว่ามื้อที่ว่าเราเราใช้เยอะสุด
ที่ไทยแลนด์อ่ะสามร้อยนะอย่างเงี้ย
ใช่
สามร้อย
เนี่ยคือมื้อที่เราใช้เยอะสุดแล้วนะ คือด้วยความที่เรามากับกองด้วยมั้งมันก็เลยไม่ต้องใช้เงินเยอะมาก แต่ของที่เนี่ยถูกมากทุกคน <laughs> นะคะ ก็อยากให้มาเที่ยวกันเนาะ จะได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งบ้านเขาแล้วก็บ้านเราด้วยเนาะ
Now, we have but two ladies on this stage remaining. One of these ladies will be the new Miss Grand International twenty twenty-two tenth anniversary.